สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS Watch นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมนาฬิกาที่เรียกว่ามียอดวิวสูงที่สุด ในช่องผมเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกา Mido Commander สายลูกปืนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสของสายลูกปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับ แล้วก็สภาพที่สมบูรณ์นะครับ มาพร้อมหน้าปัดสวยนะครับ เข็มแท้สายแท้นะครับ หาได้ยากมากในท้องตลาดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมกันนะ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่คลาสสิกของ Mido เลยนะครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของ Mido อีกอย่างหนึ่งนะครับ Mido เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าจะเป็นสายฝังแบบนี้นะครับ เป็นสายฝังแบบนี้กับสายลูกปืนแบบนี้นะครับ ซึ่ง แบรนด์อื่นเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะมีแค่ Mido แบรนด์เดียวนะครับที่ทำสายลูกปืนแบบนี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาปี 86 นะครับ รหัส 8225 นะครับ รหัสของนาฬิกาสายลูกปืนเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นนาฬิกา Commander หูบิดนะครับ จะเป็นรหัสที่ไม่เหมือนกับ Mido รุ่นสายฝังนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยถือว่าได้ความสมบูรณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูตรงหน้าปัดกันก่อนนะครับ หน้าปัดนี้เนี่ยเป็นหน้าปัด 12 ดอกไม้นะครับ ปี เป็น Commander หูบิดรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเป็นปี 86 เนี่ยนะครับ หน้าปัดจะต้องออกเป็นสีขาวๆขุ่นๆเหมือนสีนมอะครับ เหมือนสีนม นมจืดอะไรประมาณนี้ครับ หน้าปัดมันก็จะออกขาวๆนิดนึง แล้วก็ ตัวถังเนี่ยนะครับก็จะเป็น Commander ก็จะเป็นหูบิดแบบนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็น Commander ที่สามารถเปลี่ยนเป็นสายหนังได้นะครับ คนก็เลยนิยมใช้รุ่นนี้กันมากเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบเปลี่ยนลุคการแต่งตัวนะครับ เปลี่ยนเป็นสายหนังบ้าง หรือว่าเป็นสายแบบ ผ้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับสาย Mido Commander ที่เป็นสายลูกปืนนะครับ ตรงรุ่นของมันนะครับเป็น original เลยนะครับ มี part number อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น part number อยู่ตรงนี้ และเป็นสายแท้ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ตอน ตรงบานพับนี้เนี่ยนะครับ ตอก stellate นะครับ แล้วก็เป็นบานพับแบบ ยาวนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาดูบานพับกันก่อนนะครับ บานพับแบบนี้เนี่ยเป็น เอกลักษณ์นะครับของปี 880 ขึ้นไปนะครับ เป็น 80 ขึ้นไปถึง 90 นะครับ ช่วงปลายๆ89 อะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าขึ้นปี 9 แล้วเนี่ยนะครับ เป็นปี 90 แล้วเนี่ย มันจะมีกรอบอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีกรอบอยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เห็นไหมครับว่าผมเก็บรายละเอียดมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ นำเอาไปใช้ต่อนะครับซึ่งเรือนนี้เนี่ยสายเนี่ยนะครับเรามาดูคุณภาพของสายเนี่ยนะครับสายค่อนข้างแน่นนะครับไม่ยืดไม่ย้วยนะครับเนี่ยสายค่อนข้างแน่นไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นสายที่ เป็นนาฬิกาที่ถูกๆนะครับตามท้องตลาดเนี่ยสายตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มจะย้วยจนจะขาดแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย ได้สายที่ค่อนข้างแบบ สวยนะครับแล้วก็ไม่ยืดไม่ย้วยแล้วก็ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับตรงรุ่นทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเครื่องสวยแล้วก็เป็น นาฬิกาที่เรียกว่า มีความคลาสสิกนะครับ มีความคลาสสิกใครใส่เนี่ยก็รู้เลยนะครับว่านี่แหละคือ Mido แน่นอนนะครับซึ่งสายที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้นข้อทุกคนดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใส่เนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตัดสายนะ ไม่ได้ตัดสายรุ่นนี้นะครับ ก็จะ ยาวนิดหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมันหาได้ยากแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยการที่ จะเก็บMido Commander ที่เป็นหูบิดนะครับเป็นหูบิดนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หายออกไปจากท้องตลาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเหลือเนี่ยก็เหลือแต่ตัวที่ไม่สวยนะครับหรือว่าตัวที่แบบไม่สมบูรณ์นะแล้วก็สายเนี่ยโอ้โหแบบดูไม่ได้เลยนะครับบางคนเนี่ย ลูกค้าของผมหลายๆท่านนะครับที่ซื้อตัว Mido ที่เป็นหูบิดนี้ไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องไปตามซื้อสายนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อ Mido Commander ที่เป็นหูบิดนะครับแล้วได้เป็นสายหนังมานะครับ ตรงนั้นแหละคือว่า สายของมันเนี่ยนะครับพังไปแล้วเขาก็เลยใส่เป็นสายหนังมานะครับเวลาการเทคนิคการซื้อ Commander ที่เป็นหูบิดนะครับ หูบิด ควรที่จะได้สายลูกปืนมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะสภาพไหนก็ควรที่จะได้มานะครับเพราะว่า สายลูกปืนมีมูลค่านะครับมีมูลค่าเลย แต่ว่าใครที่อยากเล่นรุ่นสแตนเลสเนี่ยนะครับก็ราคาตอนนี้เนี่ยกำลังน่ารักนะครับราคากำลังน่ารักเลยนะครับเรือนนี้เนี่ยผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 7,500 บาทรวมส่งนะครับและผมการันตีให้นะครับว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาแท้เดิมถ้าสมมุติว่าท่านไปตรวจสอบมาแล้วว่านาฬิกาเรือนนี้ไม่แท้นะครับผมยินดีคืนเงิน 100% เต็มแล้วถ้าหากท่านใช้งานไปแล้วเนี่ยนาฬิกาหยุดเดินนะครับ ผมจะรับผิดชอบค่าซ่อมให้นะครับ ผมจะรับผิดชอบค่าซ่อมให้แล้วก็มีการเคลมและ รับประกันหลังการขายนะครับใครที่ซื้อนาฬิกาของผมไปนะครับ เขาก็จะรู้ดีนะครับว่านาฬิกาของผมเนี่ยซื้อจากผมไปแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็จบแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีการย้อมแมวขายนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมเปิดขายอยู่ที่ราคา 7,500 บาทนะครับติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางเบอร์นี้นะครับ นาฬิกาที่ สวยงามแบบนี้นะครับสายแท้ตึง แบบนี้นะครับแล้วก็พร้อม buckle ที่สวยแบบนี้นะครับราคา 7,500 บาทเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะครับโอเคนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาทางเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ